สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวเพื่อที่จะไปทำบุญหรือว่าไปแจกในงานนะคะ ในงานปอยคริสต์มาสนั่นเองนะคะ เพราะว่ามีพี่ FC จากประเทศไทยท่านหนึ่งนะที่ ส่งเงินมานะคะอยู่ 2,500 นะคะ ใหม่ก็เลยตั้งใจจะทำก๋วยเตี๋ยวสัก 100 ชามนะคะ เพื่อที่จะไปแจกที่หมู่บ้านหนองก่านนะคะ ที่น้องหอมเคยไปแจกนะคะ เพราะว่าใหม่ก็ตั้งใจตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วยัง ไม่ได้ไปทำเนาะเพราะว่าครั้งนั้นก็คือยัง ไปไปมามาแบบนี้นะคะ จากเชียงตุงท่าเรือท่าเรือมาเชียงตุงก็เลยไม่ได้ไปสักทีนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสนะคะได้ไป แจกนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ที่หนองก่านเนาะที่เป็นหมู่บ้านที่ ส่วนมากจะเป็นคนพิการแบบนี้นะคะ แล้วก็เลยติดต่อไปทางน้องหอมท่าเรือนะคะ แล้วก็จะไปแจก วันนี้กันนะคะ วันที่ 25 นั่นเองนะคะ นี่หม้อเริ่มเลยนะคะ 100 ชามนะคะ ที่จริงอ่ะคือ ก๋วยเตี๋ยวที่พี่ FC สั่งมาเนาะที่จริงอ่ะ คือ 100 ชามเท่ากับประมาณ 3,000 บาทเนาะแต่ว่า ก็คือเหมือนแบบร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้นะคะ 2,500 ก็คือทำให้ 100 ชามเนาะทำให้ 100 ชามก็ถือว่าไปร่วมบุญหรือว่าไปแจกทานด้วยกันแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปชมกันนะคะ 100 ชามนี่
ใส่ไปไม่รู้ไม่รู้
ใส่อะใส่อะ
คุณพ่อค่ะ
ใหญ่มากนะคะหม้อเรา หม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ มาช่วยบ้างนะคะ มีน้องโมพอง มีพี่หอมนะคะ แล้วก็มีป้าจามเนาะมาช่วยกันทำนะคะ ที่จะ ไปแจกก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ที่บ้านหนองก่านนะคะ นี่แล้วก็จะทำเป็นถงๆเนาะ เราเตรียมของตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกเกลือเป็นอะไรเนาะเราเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เตรียมไว้เสร็จแล้วก็วันนี้ก็แค่มาหมักหมูไว้ แล้วก็ ที่เหลือก็เตรียมน้ำเครื่องเรียบร้อยก็ใส่ถุงแล้วก็ไป ACC เลยนะคะ
ที่ผมมากาดว่าปฏิน้องว่าก็เติมเนี่ยเดี๋ยวตีปุกกันวันนี้เดี๋ยวตีปุกกันอย่าง
เติมหนอนักสักคนหุ้งในล่องหนอเติมหนอไอ้วันน้ำหุ้งในหวยหนอไอ้ว่า ทำใจไว้ลุงนะ
พร้อมแล้วนะคะข้าวซอยของเราพร้อมแล้วค่ะนี่ นะคะ น้ำข้นๆนะคะไปค่ะ เราไปเจอกันที่หนองก่านกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะออกไปแล้วนะคะ เวลา 10 โมงเนาะเพราะว่าเราจะไปตอนเช้าๆอ่ะโทรบอกแม่น้องหอมนะคะแม่น้องหอมบอกว่า 9 โมง 8 โมง 8 โมง 9 โมงเนี่ยเขายังอธิษฐานในโบสถ์อยู่นะคะก็เลยบอกว่าประมาณ 10 โมงเนาะ10 โมง 11 โมงนี้นะคะก็ไป แจกตอนเที่ยงๆพอดีเลยนะคะไปชมกันที่หนองกานที่โบสถ์แล้วเนาะมีงานปอยโอ้ย มี เด็กๆนะคะใส่ชุดสีขาวนะคะเนาะ นี่มีการเลี้ยงอะไรอยู่นะคะเลี้ยงข้าวซอยเลี้ยงอะไร อยู่นะคะ คนเยอะมากเลยวันนี้นะคะวันนี้เป็นงานกินหรือเปล่านะคะนี่เขามีแจกข้าวซอยด้วยคนเยอะมาก คนเยอะจริงๆดูนะคะ มีการแจกข้าวซอยกันอยู่นะ มีการเลี้ยงอะไรอยู่นะคะ <laughs> ของเราข้าวซอย100ห่อนี้ไม่พอแน่ๆนะ <laughs> 100ห่อนิดๆนะคะข้าวซอยน้ำโค้ยนะคะเยอะมากเลยนะคะวันนี้เป็นวันกินเป็นวันงานปอยของคริสต์มาสนะคะ เยอะมากคนเยอะ ติติกาก็อะไรกะ มาติดตั้งเนียหรอ อันนี้ป้ายของ PFC ที่ทำขึ้นมานะคะ ฮะ เจ้าภาพเจ้าภาพ นางย่างมีฮันเนี่ยนางย่างมีเนี่ย ขีกะ พระเยซูคริสต์ยกโทษความผิดบาปได้นะคะ ยอห์น บทที่3ข้อที่16เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้
ผมมาเข้ามาเปิดร้านเสร็จตามตรงนั้น
ประทาน พระบุตร รองเหลียว เดียวของพระองค์ นะ เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตที่ นิรันดร์นะคะ เดี๋ยวมันเป็นภาษาไทยนะอันนี้
ภาษาไทยกันเนาะ
จะพี่ FC จากประเทศไทยเนาะได้ทำการ์ดนะ การ์ดมาแจกด้วยนะคะ200ใบนะคะ
น้อง
ราชาแห่งความรอดวะ ใครๆก็พบ
กะตั้งไหนดิ
นี่ก็คือติดตั้งเหนือที่ปุ่นนะ
อ๋อตั้งเหนือปุ่นเอาวะอ๋อก็กะตั้งเหนือปุ่นเอาวะ อะไรอะไรอ่ะ
เจ
เจอเนาะปุ่นน้ำเนี่ยเนาะ
น้ำลงมัน
แจกจ้ะ
ก็
ป้านะคะป้าน้องหอมนะคะก็บอกว่าให้เข้ามาข้างในบ้านเนาะเพราะว่าเราจะตั้งใจมาแจก ผู้ที่อยู่ในหมู่บ้านนี้เพราะว่าข้างนอกนะคือจะเป็นผู้มาร่วมงานเนาะจะเป็นแขกนะคะ ก็เลยจะมาแจกในหมู่บ้านเอานะคะมี120หลังคาเรือนนะคะ120หลังคาเรือน เจ๊คือก็ว่ากันไงนะ ตำตั้งไหน ส่วนมากเขาจะทำบ้านให้เนาะบ้านเป็นหลังๆแบบนี้นะคะ
มาตอนนี้เลยเติมมัน แต่มันมากกว่าเมื่อ เอาเลย
ก็การเสียกาดเจ้ามันนะกาด
กันเหรอ
กำไง
กัดอันเสียกัดเลยจ้า
อ๋อ
คือลูกหลานอ่าน
หยัดมันเลย
เอาวาง
เก็บตัวใหญ่เนอะ
ครับ
อยู่ดีกินหวาน
ให้ทาให้พรนะครับ
เขาเนี่ยผมว่ามียิ่งชั่วมาคืออะไรคือใหญ่ในชุดที่มากคืออะไรตั้นนำในฉันเนี่ยจ้ะ ผู้อยู่ที่กินวันมีอะไรมีเงินค้ำเต็มโทษคืออะไรหมูเอ้ยทางก็อะไรหมูเอ้ยเหมือนใจ
แล้วเราหมูปลาปลาโป้เจ๊
ตาที่ลุงเคยที่ปุ๋ยโยงก็แน่กันเนาะ ทำใจคือเอาอย่าง
เขาซอยน้ำตกว่ะอันนี้
อันนี้ก็ซอยน้ำตก
เขาซอยน้ำตกเขาซอยน้ำตก
เดี๋ยวเลื่อนนะ
เตเลอร์เตเลอร์เมืองไทย
อันนี้กัดอันกัดกำอวยพรพระเจ้าอ่ะเนี่ย
ใจส่วนเกิดแล้วมารู้วัน
นี่อันนี้ทางปุ๋ยโยง
เจ๊
ตัวใหญ่พระราช
นะคะ
อันเดียวก็ปะในสองเดียว อันเดียว
ไม่เอาก็เพื่อนยา จะหลูแล้วเจ็บบูปี้แม่
ย้อนอะไรล่ะ อ๋อ ฮะ รู้ยัง อ๋อโอเคโอเค结束了。
จันเจ้าจันเจ้าเลยอะไรจันเจ้าเข้ามาเลยวะ ตกซอยน้ำตกกันนี่
บูโรปี้แม่ ซาโตซาปี้กูปี้แม่ เจ้าเผื่อเลย
นี่เราจะเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ทางบ้านเรานะคะ เนาะเพราะว่าเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวที่แบบก๋วยเตี๋ยวอะไรอะที่เมืองไทยอะมันจะแบบได้นิดเดียวเนาะไม่ค่อยได้เยอะนะคะก็เลยใช้ข้าวซอยเชียงตุงนะคะอันนี้ จะเป็นเส้นก็อร่อยอยู่เหมือนกันนะคะอันนี้
ไอ้จะมาตาเนี่ยเอาที่ มันหลัว
ใจอะมาดูอะ
เอาดูมาตา เออ คือไอ้เจ้า มาเลยมาเลย
มาเลยมาเลย ครับต้องดูข้าวซอยอะมา <laughs> อ๋อข้าวซอยน้ำตกว่ะ
มาเลย
อ๋อ พี่น้องตั้งเมืองไทยเป็นฝากมาเลี้ยงว่ะ ป้องกันน่ะเนาะ ใจๆกันนั่นน่ะ
มาเลยมาเลยว่ะ
บ้านจะมุงหลังคาขอหมดเลยนะคะ ดินขอเป็นแถวเลยเนาะ
น้ำเลยเปล่า ยาสะ อะไร ยาสะ
ข้าวซอย
说八块的，你忙不得。
เอาละ
ไปนั่นกันนะ
มันมาบาคุณมาก็อีละ
ไป
那个年个派红啊买个嘛个。
มา
用啊是啊点。
嗯。
哎呀，
手边老师来不要空的那个。
哦，对对对对。
哦，
对对，
对。
对要比较哎，阿飘啦，阿飘啦。
ฮัลโหลแต่
Happy Christmas
เออโบ
这个，
กินแล้วเหอะกินเดี๋ยว
เดี๋ยว น้ำตก
ฮะ
น้ำตกน้ำตก
เอออะไรกันใส่น้ำตก
เอาซอยน้ำเต้าอ่ะ
ใส่น้ำตกเออตอนนี้
เอากัดเอากัดแจกนะ
เออ
要过来要过，มาดูอย่างไหนเนี่ย
จะเลี้ยวอยู่แต่พูดจะได้แต่แก้แล้ว
โอ้ยจะไม่ได้
เออ
就把当年那啥。
เนี่ยใส่แล้ว อ้าวโลใส่แล้ว
<laughs>
เฮ้ย
เสียแต่มันสั้น
โอ้เขาตากันมาสิบเลยกี่ <laughs> เหรอ
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
อยู่ล่ะ นี่ไปกูมากูยอมไปสองตั้งถึงได้เลย
โอ้แจกกัดจอมลอกกัดนะ
กัดวะกัด
กัดแจกจอม
กันเลยนะ
เออนั่นมีเป็น
Happy Christmas นะแต่เนอะ
เออ Happy
กำคนละตัวแต่เที่ยง
มาบอกมันมีกินนั่นแหละโอ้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 
กัดกันนะกัด
โอ้หล่อที่ดีกว่ามาแต่รู้แล้วก็ โอ้
เอาเลยเอามา
มันตา
ที่เราว่าได้
ตา
ใกล้หมดหรือยังใกล้หมดหรือยังใกล้หมดแล้ว
มาเป็นมาใส่ที่ใส่โค้เลยไป
เอาเลย
ฮะ
เอาทางไหนเอาทางไหนพ่อ
มาแต่รู้เรื่อง
ในบ้านก็เจ๊ปันเจ๊เจ๊
โอ้โอ้เฮ้เนาะ เฮ้ยโบอันนี้รู้ไอ้ตัวเนี้ยรู้ไอ้พี่เคยรู้มาไก่โบเฮ้ปาตาเฮ้บ้า
ฮะ
กัดละ
อีปลากับอีปลา
โอ้โอ้ลิลิเออไปโน่นอันนี้โน่นหมอลิไทย
อาจารย์ปุ่มเลยกัดเจอมา
ยูบิลา
มากัด
เอ๊ะยูบิลาก็ใช่ยูบิลาอ๋อ
หมดแล้ว
อันนี้ก็ เจ๊ในวันนี้
ที่เมย์เขาเนาะ
เมย์เขา
ไอปี เอาไว้
สามารถใจเต้กันเนาะ
เดี๋ยวให้พี่นนท์อธิบายนะคะ เรื่องเกี่ยวกับความหมายวันคริสต์มาสนะคะ ว่าวันนี้เป็นวันอะไรคะ
คือวันนี้เป็นวันคริสต์มาสเนาะเป็นวันสำคัญของพี่น้องชาวคริสต์ทั้งหลายเนาะ เนื่องจากน่าจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระเจ้าเยซูเนาะ ใครที่เชื่อในพระองค์เนี่ย พระองค์ก็จะยกโทษเนาะเกี่ยวกับเป็นบาปเป็นกรรมอะไรทั้งหลายเนาะเป็นเวรทั้งหลายเนี่ยพระองค์จะยกโทษให้แล้วก็ผู้ที่ประพฤติดีเนี่ยก็จะเป็น ยกไปเป็นพระผู้ช่วยเนาะในการบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องชาวโลกทั้งหลายเนาะพี่ FC ก็ฝากมาบอกว่าการที่ วันนี้วันสำคัญเนาะก็เลย ได้เอาก๋วยเตี๋ยวเนาะมาแจกเป็นทานให้กับพี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านที่แบบอันนี้คือหมู่บ้านอะไรนะ
น้องกัน
หมู่บ้านหนองก่านเนาะ นะครับ
ค่ะ ตอนนี้ใหม่ก็ได้ไปแจกของให้ PFC นะคะจากประเทศไทยนะคะปีใหม่นี้นะคะใหม่ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะมีความสุขสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะ ปีนี้ก็ขอให้มันผ่านไปนะคะปีหน้าก็เริ่มต้นใหม่ทำสิ่งดีๆทำสิ่งใหม่ๆต่อไปนะคะก็ใหม่ก็ขออวยพรให้กับพี่ๆทุกคนนะคะพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นปีเก่าที่ผ่านไปแล้วแล้วก็ปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้นะคะโอเคค่ะก็คลิปนี้นะคะใหม่ก็ได้ไปแจกก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะให้ PFC จากประเทศไทยมาเรียบร้อยแล้วนะคะคลิปนี้ก็จะขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะคะฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อไม่ให้ พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ